สวัสดีครับนานานักตกปลาทุกท่านครับวันนี้พบกันอีกเช่นเคยครับกับช่องน้าชาติฟิชชิ่งครับผมเข้าสู่ในปีที่ 495 ครับผมหน้าหมายจะ นิปปอนจำกัดมหาชนวันที่ 2 ครับผมวันนี้ลงเหยื่อลงอุปกรณ์ไปแล้วครับผม ยังไม่ได้ตกปลาครับดูมา ลุ้นปลาช่วงเช้าก็จะได้ประมาณ สักกี่ตัวครับผม เมื่อวานมาจุดนี้ได้ไป10 กว่าโลนะครับผม เมื่อวานหน้านี้ก็มีคนตกหน้าดินครับหน้าดินไม่ค่อยกินเท่าไหร่ครับเดี๋ยวมาลุ้นกันครับผม ใส่เหยื่อกุ้งครับปลากินกุ้งครับผมหลักๆครับผม เหยื่อลำก็กินครับผมแต่จะช้าหน่อยเดี๋ยวมาลุ้นครับผมเตรียมอุปกรณ์ไว้เรียบร้อยแล้วครับผมเดี๋ยวมาลุ้นกันครับผมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยครับกับน้าชาติฟิชชิ่ง EP ที่ 495 วันที่ 2 ครับผม เดี๋ยวมาติดตามรับชมกันดูครับผม ตอนนี้มา 9 โมง 10 โมงนะครับผมยังค่อนข้างเงียบอยู่นะครับผม แต่ได้เรื่อยๆครับผม มาเจอ ปลาไซส์สวยๆครับผมโอ้โห โบโบ้ครึ่งโลครับผมไม่ใหญ่มากครับผม เกี่ยวครับตัวนี้ครับเกี่ยวคีบครับตัวนี้ระยะ 63ครับผมคอยดูตัวต่อไปครับตอนนี้ก็เป็นเวลาบ่ายโมงแล้วครับผมปลาก็ค่อนข้างเงียบครับ เราก็กินเรื่อยๆนะครับผมแต่หากค่อนข้างห่างตัวครับผมก็เลยมาย่างปลากินครับผม นะครับตัวไซส์สวยๆครับผมนี่ครับเตาครับโอ้ย่างหน้างานสดๆเลยครับผมหาที่ไหนไม่ได้อีกแล้วครับผมโอ้โห ปลาไซส์สวยๆ 4-5 นิ้วครับมาย่างกินกันครับผมนี้ปลาไม่ค่อยกินเท่าไหร่ครับผมเดี๋ยวมาลุ้นกันเรื่อยๆครับผมแต่ละไม้ว่าจะได้ตัวเพิ่มหรือเปล่าครับผมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยครับของน้าชาติฟิชชิ่ง EP ที่ 495 ครับหมายป้อนครับผม ติดตามรับชมครับตอนนี้ก็เป็น เวลาบ่าย 2นะครับผมอีกประมาณ1 ชั่วโมงก็จะทยอยเก็บเบ็ดกลับบ้านครับผมปลาค่อนข้างเงียบครับไม่ค่อยกินเท่าไหร่ครับผมช่วงเช้าพอได้ตัวไปก็น่าจะสัก10 กว่าตัวครับไซส์สวยๆทั้งนั้นนะครับผมแต่เสียดายกินไม่จัดครับเดี๋ยวมาดู มาลุ้นอีกสักแป๊บหนึ่งนะครับว่าจะมีตัวกินหรือเปล่าครับปลา กินยากมากครับวันนี้ครับน้ำเปลี่ยนครับน้ำขึ้นตรงนี้เยอะผมไปน่าจะหลายเซนแล้วครับผมเดี๋ยวมาลุ้นนะครับว่าจะเป็นยังไงครับจะได้ตัวเพิ่มหรือเปล่าก็ติดตามรับชม สวยครับ โอ้ ครับผมสวัสดีครับนานานักตกปลาทุกท่านครับวันนี้พบกันอีกเช่นเคยครับกับช่องน้าชาติฟิชชิ่งครับผม EP ที่ 495 ครับหมอนิปปอนจำกัดมหาชนครับผมเข้าสู่วันที่ 2แล้วครับผม วันนี้วันอาทิตย์นะครับปลาไม่ค่อยกินครับ ปลาขึ้นค่อนข้างเยอะครับน้ำขึ้นด้วยครับผมน่าจะเป็นน้ำใหม่ครับผม ปลาไม่ค่อยกินเลยพอได้ตัวไปครับวันนี้ครับเดี๋ยวมาดูปลารวมกันครับผม พอได้ตัวไปครับ 5-6 หางครับโบโบตัวหนึ่งครับผมนอกนั้นก็ไซส์4 นิ้ว 3 นิ้วครับผมเดี๋ยว EP หน้าเราจะไปที่ไหนต่อใน EP ที่ 496 ครับผม คอยติดตามรับชมครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยครับกับน้าชาติฟิชชิ่ง EP ที่ 495 ครับผมพบกันใน EP หน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ